สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาไปเจอกับงานกาแฟที่ไม่ควรพลาด Thailand Cofee Hub สองพันยี่สิบสี่ งานนี้เขาใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเลยนะ จัดที่ Central World ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงแปด ตุลาคมนี้ ใครที่เป็นสายกาแฟต้องห้ามพลาด เพราะงานนี้เขารวบรวมกาแฟเด็ดๆจากทั่วไทย ทั้งอาราบิก้าหอมๆ จากภาคเหนือหรือโรบัสต้าเข้มๆจากภาคใต้ มีทุกแบบให้ลองกันเพียบ ไม่ใช่แค่ชิมนะครับ ยังมีกิจกรรมสนุกๆ อย่างการโชว์ skill การชงกาแฟแบบโปรๆ และการแข่งขันบาริสต้าอีกด้วย งานนี้เข้าชมฟรีตลอดทั้งวัน ใครสนใจเจอกันได้เลย ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่ม มาให้ไวแล้วมาเสพกาแฟไปด้วยกัน ไปกันเลย
ขอบคุณเบอร์ดี้คาเฟ่นะครับผมสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้ กาแฟดีๆแบบนี้ทำได้ง่าย ง่ายจนน่าแปลกใจ กลับบ้านไปเปิดคาเฟ่เองได้เลยนะครับ
ว้าว นี่ครับวันนี้วันที่ สองถึงแปด ตุลาคมนะครับ มีงาน Coffee Universe หรือว่า Thailand Cofee Hub นะครับ ที่ Central World นะ ก็มีการแสดงดนตรีด้วยข้างหน้า แล้วก็จะมีร้านกาแฟมาเปิดบูธกันนะ ว้าว มีทั้งเครื่องทำกาแฟขนม ตรงนี้เข้ามาข้างหน้านี่เป็นบูธเครื่องทำกาแฟใช่ไหมครับ
อันนี้จะมี ไร่เองครับ
อ๋อ มาจากไร่เป็นกาแฟมาจากไร่นะครับ
ใช่ครับ อันนี้มาจากลำปางครับไร่อยู่ลำปางครับ
อ๋อ ไร่อยู่ลำปางโอ้
อ่า process เอง
สุดยอดไปเลยครับ เดี๋ยวเดินเยี่ยมชมหน่อยนะครับ โอ้ด้านหน้านี่เป็นเมล็ดกาแฟนะ ร้านต่างๆ นี่ก็ขนเครื่องทำกาแฟมานี่เลย ปั่นที่นี่เลยนะครับ <laughs> นี่ ใครสนใจมาซื้อได้เลย หรือว่าจะเป็นพวกแก้วก็มีนะครับ เป็นแก้วต่างๆ นี่เลยสวยๆเลยอ่ะ โอ้ยนั่งจิบกาแฟด้วยแก้วสวยๆแบบนี้นะ เจ๋งไปเลยอ่ะ โอ้ย นี่ลายสวยน่ารักมาก ว้าว ดูดีมากเลย ว้าว ข้างในยังมีอีกเยอะเลยนะ มี coffee มีร้านค้า มีเยอะไปหมดเลย ไม่รู้จะเข้าร้านไหนเลยนะครับ นี่เลยเดินเดินเหนื่อยๆมา ชิมกาแฟสักนิดนึง ว้าว เอาออสออสโอชา โอชา แมทมีหลายร้านเลย มีพิตตี้ด้วย สวัสดีครับ
Coffee ค่ะ
<laughs> ว้าว ว้าว
เอากาแฟดี
นี่ชิมฟรีเลย
เลยใช่ค่ะ
โอ้ อันนี้คือเครื่องอะไรอะครับ
test กลิ่นได้นะคะใช่นำจมูกอยู่เหนือตรงนี้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็บีบได้เลยค่ะ
อ๋อ อันนี้ให้ test ใช่ไหมครับ
ค่ะ test nose ค่ะ
อ๋อ โอ้หอมมากเลยฮะ ครับผมขอบคุณมากนะครับ <laughs> โอ้สนุกมากเลยอ่ะงานนี้ จัดกันเจ็ดวันแปดวันเลยนะสองถึงแปด เจ็ดวัน มีบูธเยอะมากๆเลยนะครับอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะยังมีทางด้านหน้ายังมีเวทีกิจกรรมด้วยนะครับยาวไปเลยนี่หันมาทางนี้ ว้าว โอ้โห ผมเดินแบบเร็วๆต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวต้องไปเล่นดนตรีข้างหน้าเวทีด้วย โอ้นี่ เครื่องทำกาแฟแล้วก็แก้วกาแฟก็มา เดินข้างในดีกว่าเดินข้างในเดินทะลุทางนี้เลย นี่เลย เมล็ดกาแฟก็มานะครับโรงคั่วกาแฟปัญญาพาณิชย์ โอ้มาจากทั่วประเทศเลยนะครับ นี่เลยโอ้โหร้านนี้มีเพลงเข้ากับบรรยากาศด้วยนะ นี่เลยนะครับ อ่าสวัสดีครับ โอ้เครื่องชง ไม่ใช่เฉพาะคอกาแฟนะครับคนที่ขายกาแฟก็ควรจะมางานนี้นะครับมาศึกษาการทำกาแฟแล้วก็มา มาเช็คเมล็ดกาแฟเพื่อเข้าร้านก็ได้นะเจ๋งไปเลยและทางด้านหน้านะครับตรงโซนลิฟต์แก้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเวทีกิจกรรมนะครับก็จะมีกิจกรรมดนตรีด้วยมีพิธีกรด้วยแล้วก็ มีการแจกรางวัลด้วยนะครับ นี่เลยตรงโซนหน้าลิฟต์แก้วนะตอนนี้ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเข้าไป sound check แล้วนะครับผมเดี๋ยวเก็บบรรยากาศของ หน้าเวทีมาให้ชมเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ เห็นไหมเห็นไหม นู่นไง ว้าวนี่คือหน้าเวทีนะครับ เออนี่นักดนตรี
อุ๊ยสวัสดีครับพี่ชัย
สวัสดีครับผม
ว้าว ตกใจมากเลยครับ
แนะนำหน่อยครับงานอะไรครับผม
ทุกคนสวัสดีครับ
<laughs>
ที่นี่คือ Central World นะครับผม
ครับผม
บนถนน อะไรวะ
ราชประสงค์
ราชประสงค์ครับ
อ่าโหมาแบบซุปตาเลยเนี่ย
ใช่
โอ้โห เย้เดี๋ยวเรา
เย่
เจอกับเราสามคน ได้ตั้งแต่วันที่สองถึง
ที่ ถ้าตั้งแต่ วันที่สองถึงวันที่แปด
ใช่ครับผม
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เย้
นะครับผมที่งาน Thailand Coffee Hub นะครับผม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ประจำ Central World นะครับ ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับกาแฟ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ใส่น้ำร้อนลงไปแล้วมันจะอร่อยนะครับผม
อ่าใช่ครับ
ทั้งสามชั้นเลยครับ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามทุกบริเวณนะครับผม
โอ้โห งานใหญ่มาก
ใหญ่มากครับ เดินไม่หมด
<laughs>
มีทั้ง เอ่อ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปทำกิจกรรมกับเขา
ใช่ครับผม
พี่ด้วย ไปด้วยกันเลยพี่
ใช่ครับใช่ครับอ่าสวัสดีครับนี่ทีมงานทีมงานเชิญชวนลูกลูกค้าหน่อยครับผม
สวัสดีฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่ขึ้นบนเว ทีด้วยนะ
sound check แล้วนะครับเดี๋ยวเขาไล่ผมแล้วครับไปโอเคจบเท่านี้นะครับผม
ไม่ใช่ sound check ครับชงกาแฟครับพี่
เอาเข้ามาชงกาแฟเอาจริงเหรอ
ใช่
ไปพี่ไปได้เลย พี่พี่ได้สองละ
<laughs> ว้าวนี่ หน้าเวที
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับรอบกิจกรรมดีๆค่ะของ Birdy Cafe นะคะซึ่งในช่วงนี้แล้วก็ brown sugar หรือเฉาก๊วยนะคะ
เอ้าอยู่ดีๆก็ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเขา
ใช่ครับ
นี
ด้วยนะครับมาเล่นดนตรีแต่ตอนนี้มาเป็นลูกค้าแล้ว
่นะคะซึ่ง วัตถุดิบได้
น้ำตาลทรายแดงนะครับ
อ่าเดี๋ยวก่อน
โอเคครับอันนี้เดี๋ยวเรา
อยู่ดีๆก็มาเป็นบาริสต้า
เริ่มทำกันได้เลยนะครับ ก็จะใส่เป็นตัวน้ำเฉาก๊วยทางซ้ายมือของ
มา ทำกาแฟกัน
นะคะง่ายมากๆจริงๆนะสำหรับ
ซ้ายก่อนนะ
Birdy Cafe นะคะ
โอเค
ปริมาณก็
แก้วที่สองนะครับ
สิบมิลลิลิตรครับ แล้วก็ตามด้วยนมสดจำนวน ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ
โอ้โหตวงมาเรียบร้อยแล้ว
ทาง เอ่อทางที่ Birdy Cafe นะครับก็จะมีตัวสูตรหรืออัตราส่วนให้ทุกท่านไปถ่ายรูปแล้วกลับไปทำที่บ้านเองได้ง่ายๆนะครับ
อ่า โอ้โห
ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ
สนุกมากฮะ
ใช่
ขั้นตอนต่อมาทำอะไรคะ
ครับ จะเป็นตัวน้ำแข็งนะครับ ที่เตรียมไว้ให้แล้วนะครับ เทใส่แก้วได้เลยนะครับเพราะเราจะเสิร์ฟเป็นแยกชั้นนะครับ
น้ำแข็งใส่แก้วนะครับ
รอบนี้
ง่ายมากๆจริงๆแล้วเนี่ยปกติเราเป็นคนที่ทำเครื่องดื่มไม่เป็นเหมือนกันแต่พอได้มาดูวิธีการทำนะคะอันนี้เป็นเมนูที่สี่แล้วนะก็คือเราสามารถใส่น้ำแข็งเข้าไปก่อนที่เราจะใส่ตัวของ Birdy Home Cafe Black
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย โอ้ ดูแต่ละคนแต่ละคน ตื่นเต้นตื่นเต้น
ใช่
มาแล้วมาแล้วมา
ค่ะ
ครับ
แล้ว
ต่อไปก็จะเป็นตัว Birdy Home Cafe Black ของเรานะครับ
ตัวนี้นะฮะตัวนี้นะครับปั๊บ
นี่
เฮ้ยผมทำหก
ครับผม ต่อไปก็จะตักเป็นตัวนี้ครับ
<laughs> อ่า
เดี๋ยวจะมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ
ง่ายๆเลยอาจจะเทเบาๆหน่อยนะคะ
เทลงไปเลย
อ่าจริงๆเราก็เหมือนเราได้ไม่มีเวลานะ
โอ้ย นี่ครับกาแฟของผมครับผม
อีกสักครู่หนึ่งตอนนี้เราจะมีบาริสต้าหนุ่มสุดหล่อนะคะมาตกแต่งนะคะ
นี่ครับผม นี่
เออ
นี้ก็จะเป็นการ burn น้ำตาลทรายแดงนะครับ
อ่
อื
ก็จะ
า
ม
ให้มีความไหม้ในเมนูนี้นะครับ ก็จะได้กลิ่นหอม
ไปเซลฟี่ก่อนครับผม
เมนูนี้ ทางเราก็จะมีช้อนให้ แล้วก็จะมีหลอดให้นะครับ
เอ้ ย
รสชาติ perfect เหมือนที่
เอาจะได้ชิมแล้วครับผม
Birdy Cafe ทำเลยใช่ไหมคะคุณเจเล่
เอ่อใช่ครับสามารถเอ่อซื้อตัว Birdy Home Cafe Black ภายในงานไปได้เลยก็ได้ครับ
คนก่อนนะฮะ ชิมชิม อืม
เพราะว่าลดจาก เก้าสิบห้า บาทเหลือ แปดสิบห้า บาท แล้วก็จะมีตัว Birdy Cafe Black และ Birdy Cafe Latte นะครับ จากโปรสองขวดเหลือ
น้ำแข็งติด
ห้าสิบ บาทนะครับ
พิเศษมากๆนะคะโดยเฉพาะท่านที่ห้าคือตอนนี้ใกล้จะหมดแก้วแล้ว
ใช่
ทั้งหมด
ครับ
เป็นไงคะ
แล้วฮะให้ชิมเฉยๆใช่ไหม
โอเคครับทุกท่าน
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับของเบอร์ดี้เยี่ยมมากครับผม
เย
เดี๋ยวทุกท่านเอ่อชิม
้เบอร์ดี้คาเฟ่
โอ้โหเป็นไงครับคุณด้วยร่วมงานสนุกไหมกิจกรรม
ก็อย่างนี้ สนุกมากครับอุ้ย
ได้กาแฟมาคนละแก้ว
ไม่ทราบว่าข้างๆเรานี้เป็นใครครับพี่ชัย
นะครับอ่าคนนี้ใครครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้มาทำอะไรครับ
มาเป็นคนสวย
เอ้ยมาเป็นคนสวยเหรอครับ
จริงๆ อยากจะถ่ายแบบว่าแบล็กเมย์ไว้มากเลยเนี่ย เมื่อกี้เนี้ยอยู่บนเวทีเป็นหน้ามากันสอง
ถ่ายไว้ไหมส่งมาด้วย
ถ่ายไว้อยู่นะนิดนึง
นี่ได้กาแฟมาคนละแก้ว
สุดยอดค่ะ
อันนี้ทำเองนะ นี่ไปไปชงกันข้างบน
เห็นแล้ว ไม่ต้องอวดฉันเห็นแล้วจ้าเธอ
แล้วได้ของพรีเมียมมาด้วยนี่
เออเก๋มันคืออะไรอ่ะ
นี่ลองดูสิ
ขอบคุณเบอร์ดี้คาเฟ่มากนะ
โอ้
อ๋อ
ครับผม มันทำง่ายมากๆ
นะ
ง่ายจนน่าแปลกใจกลับบ้านไปเปิดคาเฟ่เองได้เลยนะครับ
โอ้โห
โอ้โห ครับมาอยู่นี่ครับผม
ว้าวเอามาอยู่นี่ปะโท
ได้ครับ ไอทีครับไอทีครับ
อ๋อมีหน้าแล้วมันขึ้นเส้น
และ
อ่า
อ่าครับ อ่า
โอเค
คนนี้อินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งนะครับ คุณอุ้ยนะครับ
ขอบคุณเบอร์ดี้คาเฟ่นะครับผมสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้ กาแฟดีๆแบบนี้ทำได้ง่าย ง่ายจนน่าแปลกใจ กลับบ้านไปเปิดคาเฟ่เองได้เลยนะครับ
ว้าว ขอบคุณมากนะครับผม เดี๋ยวพวกเราต้องไปเตรียมตัวกันแล้วนะครับสำหรับ
ใช่ค่ะเขา
การเล่นดนตรี
เขาจ้างมาเป็นนักดนตรีค่ะจริงแล้วอ่ะ
ใช่ครับผมเจอกับพวกเราได้ทั้งหมด เจ็ด วันเลยนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ แปด
ตุลาครับ
ตุลาคมนะครับผมกับงาน
ครับ Thailand Coffee Hub สองพันยี่สิบสี่ ครับ
โอเค เย้หมดแก้ว หมดแก้ว ต้องรีบไป
ไมมิดเหรอคะวันนี้ ไมมิดหรือไมมุก
<laughs>
วันนี้มินครับมินเมื่อวานมุก
อ่า
มีสองคน
อ่ามารู้จักกับพิธีกรในงานนี้หน่อยนะครับ
你好大家好ก็ฝากช่องนะคะ ไทยเสมาชัยด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
วันนี้นะสำหรับใครที่กดไลค์เออใช่สิวันนี้สำหรับใครที่ subscribe นะคะ YouTube ช่องนี้ค่ะ
อ่าใช่ครับ
ต้องบอกว่าฝากกดไลค์ด้วยแล้วก็ฝาก follow เยอะๆเลยนะคะ
เย
เย้ฝากติดตามด้วยมีกิจกรรมเยอะมากๆเลยค่ะ
้ สนุกมากๆเลยครับพิธีกรเก่งมากเลยได้หลายภาษามากเลยอังกฤษไทยจีนเก่งมาก
สนุกมากๆใช่ค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
私はゆりです。どうぞよろしくお願いします。
ว้าว ญี่ปุ่นก็ได้
안녕하세요. 저는 유리입니다.
อ่ะขายงานนะขายงานนะ
ฮะ
ขายงานหน่อยขายงานหน่อยติดต่อได้ที่ไหนพิธีกรคนนี้
ใครงาน อ๋อติดต่อได้เลยนะคะที่ ไอ ดี ค่ะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ
ได้เลย ครับ
วายยู อาร์ ไอ นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะติดต่องานนะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยจริงๆ แล้วพี่เขาเนี่ย
ได้ครับผม
นอกจากจะสนุกสนานแล้ว
อ่ะ
เล่นดนตรีเก่งมาก
ได้เลย
แล้วก็ร้องเพลงเพราะด้วยค่ะ
มา
ใครอยากจะฝากผลงาน แล้วก็หรือใครอยากจะติดตามผลงานก็คือติดตามช่องนี้ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับผม
โอเคค่ะ มาเป็นแฟนคลับกันเยอะๆ subscribe กันเยอะๆนะคะ
เย้ขอบคุณมากครับ ปิ๊ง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 ว้าว ได้แล้ว ขอบคุณครับ โอ้ ใหญ่มากเลยครับ อันนี้ช็อกโกแลตแปดชิ้นอยู่ในนี้นะครับ นี่เลย ได้น้องหมูเด้งหนึ่งตัวด้วย นี่ไงตัวนี้ อันนี้ชิมฟรีนะ ชิมได้เลย เป็นช็อกโกแลตแบบพรีเมียมเลยนะครับ ว้าว สวยสวยสวย เย้ หมูเด้งหมดแล้ว เราได้แล้ว อยู่ในนี้ น้องหมูเด้งอยู่ข้างหน้า เฮ้ย น้องหมูเด้งสีชมพู เอ๊น่ารักมากเลย นอกจากจะมีกาแฟแล้วก็มีขนมด้วยนะ มีหลายอย่างมากเลย อย่าลืมมาเดินกันนะครับ